ใครที่ทำสมาธิไม่ได้มาฟังทางนี้นะคะ การที่ทำสมาธิไม่ได้เหตุเพราะว่าอยู่กับทางโลกมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นการดูข่าว การดูละครสั้นจากทางโทรศัพท์นะคะ ทางโลก ตกมาตอนเย็นเราไปทิ้งทางโลกไป เรากลับมาสู่หมวดของธรรมะนะคะ เอาจิตอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ใช้สติเป็นพื้นฐานตัวแรกนะคะ ถ้าเราอยากจะเข้าฌานได้ไว ใช้ฐานพื้นฐานอันแรกก็คือสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันอารมณ์นะคะ หรือให้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออก ให้กลืนลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ต้องมีคำบริกรรมนะคะใช้ความรู้สึกรู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออก ไม่ถึง 3 นาทีค่ะ จะเข้าฌานได้ เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในฌานแล้ว การที่เราจะอยู่ในฌานเนี่ย มันจะมีความสุขมาก การทำสมาธิชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งเนี่ย แป๊บเดียวนะคะ ดังนั้นเราไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าใครยังเข้าฌานไม่ได้ หรือทำสมาธิยังไม่ได้นะคะ 5 นาที 10 นาทีก็ทำลำบาก เอาวิธีนี้ทำดูนะคะ ใช้สติสัมปชัญญะดูลมนะคะ เพราะว่าขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออก จิตมันเคลื่อนปุ๊บเนี่ย ตัวสติของเราเนี่ย มันจะไวมาก มันจะดึงกลับมาที่ลม แต่เมื่อไหร่ที่เราไปเพ่งโน่นเพ่งเนี่ย มันจะไม่ค่อยทันนะคะ แล้วแต่วิธีบางคนนะคะ แต่สำหรับเราเนี่ยดูลมเนี่ยมันเข้าฌานได้ไวมาก ลองดูนะคะ